สวัสดีเช้าวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลเพียงเล็กน้อยมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีรายการไหนลงทำการแข่งขันกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอล U16 ชิงแชมป์อาเซียนกันครับ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ โดยคู่นัดชิงชนะเลิศเป็นทางออสเตรเลียเอาชนะทีมชาติไทย ด้วยการยิงจุดโทษไปด้วยสกอร์ 9-8 หลังจากที่ทั้งสองทีมเสมอกันในเวลาปกติที่ 1-1 ส่วนผลนัดชิงอันดับ 3 เป็นทางอินโดนีเซียถล่มเอาชนะเวียดนามไปด้วยสกอร์ขาดลอยที่ 5-0 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโคปาอเมริการอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย ซึ่งแข่งขันจบลงไปเมื่อช่วงสายของวันที่ 3 ที่ผ่านมาครับ โดยคู่แรกเป็นบราซิลเสมอกับโคลัมเบียไป 1-1 และคอสตาริกาเอาชนะปารากวัยไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนหลังลงเล่นนัดสุดท้ายของกลุ่มดีกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นโคลัมเบียที่มี 7 คะแนน อันดับ 2 บราซิล 5 คะแนน อันดับ 3 คอสตาริกา 4 คะแนน และอันดับ 4 เป็นปารากวัยที่ไม่มีคะแนน โดยในกลุ่มดีจะเป็นโคลัมเบียและบราซิลเป็น 2 ทีมที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นกันบ้างครับ ซึ่งคืนที่ผ่านมามีเกมนัดตกค้างลงแข่งขันกันไป 1 คู่ และผลเป็นโยโกฮาม่ามารินอสแพ้คาบ้านให้กับซากันโทสุไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนเจลีกกันครับ ซึ่งจากการเก็บ 3 คะแนนในนัดล่าสุดทำให้ซากันโทสุขยับขึ้นมารั้งอันดับ 17 ของตารางโดยเก็บเพิ่มเป็น 20 คะแนน ส่วนโยโกฮาม่ามารินอสยังคงรั้งอันดับ 12 เช่นเดิม โดยมี 26 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรสโมสร ซึ่งคืนที่ผ่านมามีเกมลงอุ่นเครื่องที่น่าสนใจกันหลายๆคู่ครับ โดยเริ่มจากเลสพอสนันเอาชนะบานิกออสตราวาไปได้ 2-0 ลัสวอคลาวแพ้สลาเวียปราก 0-1 ออสเตรียเวียนนาชนะเซฟซี่โอเอสกา 3-1 และโกเฮดอีเกิลเอาชนะเทลสตาร์ไปได้ 3-0 คู่ต่อมาเป็น SSV เวลเบิร์ตแพ้ชาวเก้ 0-4 ไปด้วยสกอร์ 0-7 PAOK ซาโลนิกาชนะ LNC ลานาคา 2-1 และพานาธิไนกอสเสมอกันกับปาฟอส FC ไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 กันครับ ซึ่งคืนที่ผ่านมามีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ และผลเป็นซานเดฟยอดแพ้ทรอมโซไปด้วยสกอร์ 1-2 ครับ และเรามาดูโปรแกรมฟุตบอลประจำวันนี้กันครับ โดยช่วงสายของวันนี้จะเป็นโปรแกรมฟุตบอลบราซิลเซเรียอาซึ่งจะลงแข่งขันกัน 6 คู่ครับ โดยคู่แรกจะเป็นคุยาบ้าจะพบกับโบตาโฟโก คู่ต่อมาเป็นวาสโกดากามาจะพบกับฟอร์ตาเลซาคริคูมาอีซีพบครูไซโร และแอตเลติโกมิเนโรจะพบกับจ่าฝูงฟลาเมงโกครับ คู่ต่อมาเป็นแอตเลติโกพาราเนนเซ่จะพบกับเซาเปาโล และบรากันติโนจะพบกับแอตเลติโกกัวเนนเซ่ครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกากันบ้างครับ โดยช่วงเช้าของวันนี้ก็มีโปรแกรมลงฟาดแข่งกันทั้งหมด 10 คู่ โดยเริ่มจากโคลัมบัสครูจะพบกับแนชวิลล์เอสซี คู่ต่อมาเป็นชาร์ลอตเอฟซีจะพบกับอินเตอร์ไมอามี่ นิวยอร์กซิตี้เอฟซีจะพบกับมอนทรีออลอิมแพค DC ยูไนเต็ดพบ FC ซินซินเนติและนิวอิงแลนด์เรฟโวลูชันจะพบกับแอตแลนตายูไนเต็ดครับ คู่ต่อมาเป็นโตรอนโต FC พบกับออร์แลนโดซิตี้ ชิคาโกไฟร์พบกับฟิลาเดลเฟียยูเนียน มินนิโซตายูไนเต็ดพบกับแวนคูเวอร์ไวท์แคป เซนต์หลุยส์ซิตี้พบกับซานโฮเซเอิร์ธเควก และริวซอลเล็ก FC จะพบกับฮุสตันไดนาโมครับ และปิดท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก ซึ่งคืนนี้ก็มีโปรแกรมลงแข่งขันกัน 5 คู่ครับ คู่แรกจะเป็นร็อกเฮดายูไนเต็ดจะพบกับเชลบอร์น คู่ต่อมาเป็นสลิโกโรเวอร์จะพบกับเดอรี่ซิตี้ วอเตอร์ฟอร์ดพบกับเซนต์แพทริก กันเวย์ยูไนเต็ดจะพบกับโบฮีเมียน FC และคู่สุดท้ายจะเป็นแชมร็อกโรเวอร์จะพบกับดันดาร์ก และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมา และโปรแกรมฟุตบอลที่จะลงเล่นกันในคืนนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ